เฮ้ยทำไรนี่วัยรุ่น ไม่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 ผมทำอุปกรณ์ครับ ติดเกมเบอร์นี้ไม่จะตบซะดีๆมาพวกปะพวกปะพวกปะแปลงร่างแต่ไม่ได้แปลงบนเร็ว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 กดแบบวัยรุ่นอุปกรณ์ต้อง LAWABUX จำหน่าย Robux แบบ ไอ ดี pass เลยจะเยอะต้อง วี ไอ พี Summer ไก่ตัน Blox Fruits คิงพีราคาถูกถูกและเป็นการกดผลรับฟาร์มกด game pass เกมต่างๆก็มีเช่นกันสนใจกดลิงก์ด้านล่างเลยนะวัยรุ่น
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน bestevil นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา reaction กันนะครับในคลิปอัปเดตสิบห้านะครับเป็นคลิปที่สี่ของทางแอดมินที่ได้เผยแพร่ออกมานะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันเออมัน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 ดีไหมนะครับหรือว่ามันหวือหวามันว้าวไหมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแล้วเพื่อการไม่เสียเวลาไป นี่ครับ อ่ะผมกลัวลิขสิทธิ์ขอ <laughs> เบาเสียงเพลงนิดนึงนะเปิดเบาๆแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เริ่มขึ้นด้วยอ่าโลโก้ Blox Fruits นะครับโอเคเหมือนเดิม นี่ครับ อัปเดตสิบห้าครับ อ่ะเหมือนจะมีการใช้ skill นี่ครับเหมือนจะเป็นการใช้พลังของ ผลอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นสไตล์ใหม่วะ Fighting style ใหม่หรือเปล่า ขอดูก่อนนะครับ เอ่อ นี่ครับ skill ค่อนข้างที่จะอลังการนะครับ Fighting style ใหม่เหรออืม ใช่เหรอไม่น่าใช่นะเหมือนมันจะปล่อยพลังอะไรสักอย่างด้วย อ่านี่ครับ เฉลยแล้วคุณผู้ชมครับ Featuring for new fruit นะครับอ่ะ new fruit ผลอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะเมื่อกี้ผลอะไรวะตัวฟ้าฟ้าคุณผู้ชมครับผลเพชรเหรอวะเดี๋ยว อยากรู้ตอนที่เขาเฉลยนะครับ เออเออตัวตัวมันสีฟ้าฟ้าจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวแบบมันสีฟ้าฟ้าแล้วมันแบบเออนั่นไง diamond จริงด้วยนะครับโอ้โหในที่สุดผลเพชรนะครับก็ได้เข้า Blox Fruits สักทีนะครับก็ ผลเพชรเนี่ยเราหาได้เขาเรียกอะไรอ่ะที่ผมเคยเจอมาก็คือ One Piece Legendary นะครับแล้วก็ One Piece Steve ไหมที่ที่ที่มีผลเพชรอ่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือไม่ไม่เคยมีใครตามผลเพชรมาเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ เนี่ย diamond จริงด้วยครับอ๋อเป็นการยิงแบบเพชรออกไปนะครับแต่มันจะเป็นฟ้าๆนะคล้ายๆน้ำแข็งเลยเนาะ เออ อ่ะอันนี้ผลอะไรหรอ มีปงมีปีกผลเหยี่ยวหรือเปล่า ผลเหยี่ยวแน่นอนครับผู้ชมครับโอ้โหมีปีกอย่างนี้นะครับ นี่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 เป็นไงเป็นไงล่ะใช้ปีกนะครับใช้ปีก ในการต่อสู้คงไม่ใช่กระบวนท่าใหม่ครับใช่ไหม เออมันไม่มีเผ่าอะไรที่มันแบบ ติดปีกได้ถึงขนาดเนี้ย เผ่าสกายเปียก็ก็ก็มีเป็นในเผ่าอยู่แล้วอ่ะเออถูกต้องไหม กระบวนท่าไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็น อ่าผลสายโซออนผลใหม่นะครับผลเหยี่ยวอ่าฟอลคอนจริงด้วยนะครับ ฟอลคอนคือเหยี่ยวนะ นี่ครับค่อนข้างที่จะ เป็น combo อยู่นะเออผลเหยี่ยวนี่อาจจะติด meta พี วี พี ใหม่ก็ได้นะ โอเค <laughs> ไอ้นี่รู้เลย โอ้โหเริ่มมาเปิดล่มเนี่ย เออผลกิโลนะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่าผลกิโลเนี่ยถ้าใครลืมไปแล้วนะครับช่วงแรกๆเลยที่ลูฟี่ได้เริ่มออกเดินทางนะครับเข้า New World ใหม่ๆนะครับแล้วก็ไปเจอ ไปเจอไอ้พวกนี้แหละบนเกาะอะไรสักอย่างบนเกาะที่มียักษ์หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันมันนานมากแล้วครับผมดูมาผมก็เลย <laughs> ลืมไปแล้วนะครับเอ่อ นั่นแหละมันมีคนหนึ่งที่อยู่ในองค์กรบาร็อกเวิร์กนะครับที่มันใช้ล่มนี่แหละแล้วก็ นั่นแหละเป็นผลกิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อดีกว่านะครับ ลึกความหลังเพียงเท่านี้เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้เลย ผมคิดว่านะครับน่าจะยิ่งสูงยิ่ง damage แรงนะครับเจ้าผลเนี้ยนะครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมเขาพยายามจะขึ้นให้สูงๆนะครับ แล้วก็ลงมาปั้งเข้าไป เออ damage มันแรงนะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า skill มีอะไรบ้างนะครับถ้ามีแค่นั้นมันก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผลปีศาจแหละ เออนั่นเหรอใช้ล่มแทงหรือเปล่าเมื่อกี้ อืมน่าจะเป็นผลในราคาที่ไม่ไม่แพงมากผมว่านะน่าจะเป็นผลที่แบบอยู่ในระดับเริ่มต้นนะครับ พี วี พี ก็ไม่ได้โหดอะไรเอาแบบ คือเอามาเสริมมาเพิ่มความสนุกนี่ครับโอ้โหใหม่แล้วครับผมผลเมโลเมโลแน่นอนครับอย่างนี้ One Piece Legend มีแล้วครับอืมคือ ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ย One Piece Legend มีเกือบหมดแล้วนะ จริงจริงจริง ผลกิโล One Piece Legend ก็มีแต่มันชื่อว่า float ไงมันจะทำให้ลอยขึ้นนะครับแล้วก็พอปิดมันก็จะลงมานะครับ ผล Diamond ก็มีฮะอ่าผล Falcon ไม่มีแต่ว่านะ อ่าผลเมโลเมโลจริงด้วยนะครับหรือที่เรียกว่า love นั่นแหละผลแห่งความรักนะครับ เป็นผลของโบอาแฮนค็อกครับอ่าส่วนผลของ Diamond นะครับเป็นของ ไดมอนด์โจดนะครับอ่า แต่ผมเรียกชื่อเขาไม่ผิดอ่ะ แล้วก็ Falcon จะเป็นจะเป็นองครักษ์ของวีวีครับวีวีเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงแห่งอาราบาตานะครับเป็นองครักษ์เป็นตัวที่มันมันชื่อว่าอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วนี่ครับอันนี้อะไรอ่ะ อ่าผล love เหมือนกันโอเคน่าจะเป็น ulti นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับการ reaction นะครับ ผลใหม่ทั้งสี่ผลนะครับใน Blox Fruits นะครับไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับอัปเดตสิบห้าครับก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารโดยตรงนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้ครับผมกับทางช่องเกมโรบอทนะครับไปติดตามได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมมา reaction เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวใครมีความคิดเห็นอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากให้ผลอะไรเข้าอีกนะครับหรือคิดว่าผลที่เข้ามาเนี่ยมัน skill มันสุดแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าโหดมากแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์นะครับลองวิเคราะห์วิจารณ์กันดูได้นะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้เบดิวไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ